ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องสาระจับฉ่ายเด้อก่อนอื่นเลยนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอดบีด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามให้ก็กดติดตามไว้ด้วยหรือถ้าใครอยากให้ค่าน้ำใจแอดบีก็กดปุ่ม Super Thanks นะคะที่มันจะเป็นรูปนะคะคือ เป็นรูปหัวใจนะคะแล้วก็มีตัว S อยู่ตรงกลางนะคะ กดแล้วก็ให้กำลังใจโดยการมอบเหรียญให้นะคะ สูตรนี้แอดบีจะให้เป็นพิกัดบนนะคะสามตัวนะ สามตัว เราจะใช้ คือ สิบบนบวกหน่วยบนนะคะแล้วก็มาบวกห้าคงที่นะคะตัวเองนะคะ ก็คือสองบวกสี่นะคะเท่ากับหก หกบวกห้า เท่ากับอะไรก็ว่าไปนะเดี๋ยวแอดบีจะเขียนให้ดูเลยนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะคะ ก็ให้เราเอาเลขสอง บวก สี่ มันจะได้เป็น หกนะคะ เอาเลขหกนะคะบวกอีกห้านะเท่ากับสิบเอ็ด เท่ากับสิบเอ็ดนะคะ เท่ากับสิบเอ็ด เราจะได้หนึ่งนะคะ ได้หนึ่งนะคะแล้วก็บวกอีกหนึ่งคงที่นะคะเท่ากับสอง บวกอีกหนึ่งนะคะเท่ากับสามเราจะได้เด่นนะคะคือ หนึ่ง สอง สามนะคะ ทำแบบนี้ทุก ทุกทุกตัวเลขทุกสูตรเลยนะคะที่เราลงที่เราลงมาให้ตามนี้นะทำหมดทุกแถวเลยนะคะทุกคน เราก็มาเช็คดูว่าเข้าตัวไหนนะ ก็จะเข้าเป็นหนึ่ง สองนะ มามาทั้งหลักร้อยหลักสิบเลยนะคะ เลขล่างก็เข้านะเลขหนึ่งนะคะ อ่ะต่อมานะคะให้เราเอา สองบวก เจ็ดนะคะเท่ากับ เท่ากับเก้านะคะเจ็ดกับแปดเก้า นะคะเก้าบวกอีกห้า นะคะ บวกห้า เท่ากับสิบสี่นะคะ เท่ากับสิบสี่ เราก็จะได้เด่นสี่นะ เราเอาแค่หลักหน่วยตัวนี้นะคะ บวกไปหนึ่งนะคะก็คือห้า บวกอีกหนึ่งก็คือหกนะคะ เราจะมาเช็คว่ามีเข้าหรือไม่นะคะ เข้าห้าหกนะคะตัวนี้ นะ เข้าตัวนี้นะ อันนี้ก็เข้าห้าหกเข้านะคะ ต่อมาให้เอาห้าหกนะคะ ห้า บวก หก นะคะ เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้านะคะ เท่ากับ สิบหก นะคะ เท่ากับสิบหก ให้เอาแต่หลักหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นหกบวกหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่ง แปดเราจะได้เด่นเป็นหกเจ็ดแปดตามนี้เราก็มาดูว่า เข้าไหมนะคะเข้าไหม ก็จะเข้าเป็น หก แปดนะคะหกแปด เข้าดีมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะให้เอาเลข แปด บวกแปดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกห้านะคะ สิบ หกบวกห้าเท่ากับยี่สิบเอ็ด นะเราเอาหนึ่งนะคะมาเป็นตัวเด่นนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งนะคะ บวกอีกหนึ่งเป็นสองบวกอีกหนึ่งเป็นสามนะคะ เราจะได้เด่นเป็นหนึ่งสองสามนะคะพิกัดบนนะคะ เช็คดูนะคะเช็คดู มันจะเข้าเป็น เลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งเลขสองก็เข้านะแต่ว่ามันไปเข้าเลข สิบล่างนะคะ ก็เรามาเช็คได้เข้าเลขหนึ่งนะคะตัวนี้ ต่อมาเลยนะรอบต่อไปก็จะเป็นเอาห้า บวก หนึ่งเท่ากับหก นะคะหกบวกห้านะคะ บวกห้า หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดได้หนึ่งนะคะ หนึ่ง แล้วก็บวกหนึ่งอีกก็เป็นสองบวกอีกหนึ่งก็เป็นสาม เราจะได้เด่นเป็นหนึ่งสองสามนะคะ เราก็มาดูว่ามีไหมนะคะก็จะได้เข้าเลขสาม คือตัวนี้นะคะเลขสาม เข้าดีมากๆเลยนะคะ ต่อมาให้เอาเลขสาม บวก สามนะคะ เท่ากับหกนะหกบวกห้า นะคะ เท่ากับสิบเอ็ด แล้วก็จะเด่นเป็น หนึ่งนะคะบวกอีกหนึ่งเป็นสอง บวกอีกหนึ่งเป็นสาม เราจะได้เด่นหนึ่ง สอง สามเลขตัวเดิมนะคะแต่รอบนี้ได้สองเด้งเลยนะคะก็คือเลข สองนะคะ เอ้ยเลขสอง เบิ้ลด้วยนะคะ เลขหนึ่งก็เข้านะแต่ไปเข้าหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย ต่อมานะคะให้เอาสองบวก หกเท่ากับ แปดนะคะหกและเจ็ดแปด แปดบวกห้า เท่ากับสิบสาม นะคะเอาแต่เลขสามนะคะ สาม บวกอีกหนึ่งเป็นสี่ บวกอีกหนึ่งเป็นห้านะคะ อันนี้เด่นของพรุ่งนี้ก็จะเป็นเด่น สาม สี่ ห้านะคะ ก็มาเช็คเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าจะมาหรือไม่มานะคะแต่เดินดีมากๆเลยนะดูสิเห็นไหม เราก็ทำตำหนิไว้เลยโอ้ เลขนี้เข้าวงเอาไว้เลยนะคะวงวงเอาไว้เลย เลขเข้านะคะอันนี้ก็เข้า อันนี้เข้าห้าหกสองเด้งเลยนะคะ อันนี้เข้าด้วยนะคะตัวนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะทุกคน สูตรนี้ก็บอกไว้ก่อนว่าเป็นสูตรระยะสั้นแต่อยากเอามาให้ทุกคนในลองทำกันดูนะคะถ้าเรามีความรู้วิชาติดตัวนะคะ ก็จะดีมากๆเลยนะคะ หรือถ้าใครที่อยากจะได้ความรู้นะคะเป็นสูตรตายตัวเลยนะคะก็คือตารางสิบห้าช่องที่แอดบีบอกนะคะโปรยังอยู่นะคะอยู่ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะโปรนี้นะหรือถ้าใครไม่ถนัดการคำนวณหวยนะคะ เข้ามาที่ห้อง วี ไอ พี นะคะห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตลอดชีพเลยนะคะมีทุกหวยทุกหุ้นนะคะที่แอดบีลงนะคะ ลงก็เกือบทุกหวยทุกหุ้นเลยนะคะ แต่รับรองไม่มีใครเล่นหมดทุกหุ้นหรอกนะคะแต่แอดบีจะคัดสรรมาอย่างดีนะคะ ที่ ทุกคนน่าจะเล่นนะคะและคำนวณเลขเข้าอย่างดีมากๆเลยนะคะ คลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ